สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม imochy กันอีกเช่นเคยนะครับ ก็จากที่ห่างหายไปนานนะฮะ วันนี้ก็เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงเรื่องประเด็นร้อนนะครับ ที่ดราม่ากันในกลุ่ม iPhone นะครับ ก็มีน้องคนหนึ่งส่งมาให้ผมได้ดูนะครับ ได้อ่านโพสต์หนึ่งนะครับ แล้วก็มีเป็นคลิปด้วยนะครับผม ก็ จากโพสต์นี้จากคลิปนี้เนี่ยนะครับ ก็เป็นคลิปเกี่ยวกับเรื่องว่า อย่าเพิ่งไปซื้อ iPhone 11 นะครับ ให้รอ iPhone 12 ดีกว่าไหมนะครับ แล้วก็จะมีคนทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องว่าหลายเหตุผลที่ควรรอ iPhone 12 ให้รอซื้อนะครับ อย่าเพิ่งซื้อ iPhone รุ่น 11 มันใกล้จะออกแล้ว แล้วก็มัน redesign อะไรต่างๆ นานาเนี่ยนะครับ ผมก็เป็นประมาณนี้ที่เขา โพสต์แล้วก็ทำคลิปออกมาหลายๆคลิปนะครับ ก็มีน้องคนนึงเขาส่งมาใน Facebook นะครับ ให้ผมไปดูแล้วก็อยากจะรู้ว่า มันเป็นข้อเท็จจริงไหม แล้วก็ผมมีความคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้นะครับ ก็วันนี้ครับเราก็เลยทำคลิปขึ้นมาครับ รีวิวหลายเหตุผลชิบหายนะครับ ที่ให้คุณเลือกซื้อ iPhone 11 นะครับ มากกว่าการรอ iPhone 12 นะครับ ก็ต้องบอกว่าคำพูดทั้งหมดทั้งมวลในคลิปนี้เนี่ยนะครับผมเป็นความคิดส่วนตัวของผมเพียงคนเดียวเท่านั้นนะครับ ไม่ได้มีสปอนเซอร์ ไม่ได้มีอคติอะไรนะครับ ก็เป็นความคิดเห็นของผมเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับผมหลายเหตุผลที่คุณควรซื้อ iPhone 11 มากกว่า iPhone 12 เนี่ยนะครับหนึ่งเลยครับ ก็คือ เราไม่จำเป็นที่จะต้องรอ 12 ในกรณีที่โทรศัพท์คุณต้องการที่จะต้องเปลี่ยนแล้ว หรือว่าคุณต้องการที่จะซื้อโทรศัพท์สักเครื่องหนึ่งในตอนนี้ นะครับ คือถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้เป็นคนที่ติดตามแฟนบอยหรือว่าแบบว่าต้องการ 12 จริงๆเนี่ยนะครับ คุณซื้อ 11 ไปเลยครับ ถ้าเกิดว่าสมาร์ทโฟนในอุดมคติของคุณคือสมาร์ทโฟนที่ทำให้ชีวิตของคุณง่ายขึ้น หรือว่าเป็นโทรศัพท์ในการติดต่องานคุยเพื่อนอะไรต่างๆนานาเนี่ย คุณเอาโทรศัพท์มาใช้งานเนี่ยนะครับ คุณซื้อไปเลยครับ iPhone 11 iPhone 10 หรือว่า iPhone รุ่นไหนก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นที่ต้องรอ iPhone 12 นะครับ เพราะอะไรนะครับ คือซื้อก่อนใช้ก่อนครับ คือต่อให้ 12 ออกมา มันก็ไม่ได้แปลว่า 11 จะแย่ลงนะครับ ผมเห็นในคลิปนั้นเนี่ยเขาพูดว่าเดี๋ยวก็ตกรุ่นแล้วสำหรับ iPhone 11 นะครับ 12 ออกมาเนี่ยเดี๋ยวก็ออกมาปลายปีเนี่ยนะครับ เดี๋ยว 11 ก็ตกรุ่น ตกรุ่นก็ไม่เห็นเป็นไรเลยครับ ตกรุ่นก็มันก็ไม่ได้แปลว่าเครื่องนั้นมันจะใช้ไม่ได้ แปลว่าเครื่องนั้นมันจะแหลก แปลว่าเครื่องนั้นมันจะใช้ไม่ดีนะครับ iPhone เนี่ยต่ำๆรุ่นหนึ่งอัปเดต 5 ปี 6 ปีใช้งานได้แน่นอน ทำไมนะครับ การที่เรามีโทรศัพท์ที่ดีเนี่ยมันมีหน้ามีตาในสังคมขนาดนั้นเลยหรือเปล่านะครับผม คือผมอะที่ทำคลิปออกมาแบบนี้ไม่ได้ต้องการที่จะว่าคนกลุ่มไหนทั้งนั้นนะครับ แต่ว่าผมอยากให้คุณเลิกโฟกัสว่าโทรศัพท์รุ่นใหม่เนี่ยมันติดเทรนด์มันช่วยทำให้ เราแบบยังไงอะคือโทรศัพท์มันไม่ใช่ทุกสิ่งทุกอย่างโอเคแหละการที่เราใช้โทรศัพท์ที่ดีเนี่ยเวลาเราไปดีลงานเวลาเราไปทำธุรกิจอะไรเงี้ยมันอาจจะช่วยแต่ว่าโทรศัพท์มันไม่ใช่ทุกสิ่งครับการที่ใช้โทรศัพท์ที่ดีกว่าหรือว่าใหม่กว่าเนี่ยมันไม่ได้แปลว่ารสนิยม หรือว่ามันจะช่วยยกระดับชีวิตของคุณนะครับผมทำไมใช้ iPhone 11 ใช้ iPhone 7 ใช้ iPhone 6 แล้วมันทำไมอะครับมันก็ไม่เห็นจะเป็นอะไรถ้าเกิดว่าสิ่งนั้นมันดีกับตัวเราอะถ้าเกิดผมแบบพอใจกับสิ่งที่ผมมีแล้วผมไม่จำเป็นที่ต้องไปไขว่คว้าสิ่งที่มันใหม่กว่าก็ได้นะครับเพราะโทรศัพท์ยังไงมันก็ออกมาใหม่เรื่อยๆเรื่อยๆอยู่แล้วนะครับผมเราไม่จำเป็นที่ต้องเปลี่ยนไปตามเทรนด์ทุกเทรนด์โทรศัพท์รุ่นใหม่มาเปลี่ยนรุ่นใหม่มาเปลี่ยนขนาดนั้นนะครับโอเคในกรณีที่คุณมีเงินคุณซื้อไปเลยครับคุณไม่ต้องดูคลิปนี้ก็ได้นะคุณปิดคลิปนี้ไปได้เลย นะครับในกรณีคุณมีเงินท่านครับความสุขของท่านคืออะไรไปไขว่คว้าความสุขนั้นนะครับแต่ผมจะพูดถึงในกรณีของคนที่ เงินเดือนใช้เดือนชนเดือนหรือในกรณีที่นักเรียนนักศึกษาหรือว่าเด็กๆที่ยังหาเงินเองไม่ได้ยังใช้เงินคุณพ่อคุณแม่อยู่นะครับผมการที่เราจะเปลี่ยนโทรศัพท์ไปเรื่อยๆเรื่อยๆหรือว่าเราขายรุ่นนี้เราเพื่อไป turn รุ่นใหม่เนี่ยถ้าเกิดว่ามันเกินตัวเกินไปเนี่ยนะครับผมรู้สึกว่ามันไม่จำเป็นขนาดนั้นอย่าง iPhone 10 มา 11 เนี่ยนะครับผมคือจริงๆแล้วเนี่ยคือผมไม่ได้อยากจะเปลี่ยน iPhone เลยนะไม่ได้อยากจะเปลี่ยนเครื่องมา 11 Pro Max เลยแต่ว่าผมเอา 11 Pro Max มาเนี่ยผมใช้ทำงานนะครับแล้วผมก็ได้ทุนคืนแล้วด้วยนะครับการที่ผมขาย XS Max นะครับแล้วมาใช้ 11 Pro Max เนี่ยเพราะว่าสายงานที่ผมทำเนี่ยมันต้องการและมันต้องใช้นะครับแต่ถ้าพูดถึงว่าผมไม่ได้ทำ YouTube ผมไม่ได้อยู่ในสายงานนี้ไม่จำเป็นต้องใช้กล้องไม่ต้องใช้วิดีโอเนี่ยนะครับถ้าเกิดผมใช้ XS Max เนี่ยผมไม่เปลี่ยนแน่นอน 11 Pro Max ไม่เปลี่ยนแน่นอนครับเพราะอะไรนะครับคือการที่เราขาย XS Max แล้วเราเพิ่มเงินอีกเกือบ 10,000 บาทเนี่ยนะครับไปซื้อ 11 Pro Max เนี่ยผมว่าสำหรับผมแล้วเนี่ยโทรศัพท์มันไม่ได้อะไรขนาดนั้นโอเคผมอาจจะชอบกล้อง ultra wide ผมอาจจะชอบที่มันมี fast charge มาให้แต่ว่าเงิน 10,000 บาทเนี่ยสำหรับผมแล้วอ่ะมันสามารถเอาไปใช้อะไรได้อีกเยอะมากกินข้าวได้เป็นเดือน2เดือนสามารถเอาไปทำอะไรต่างๆนานานะครับที่มันเกิดประโยชน์ได้มากกว่าการที่เปลี่ยนโทรศัพท์มือถือรุ่นใหม่ นะครับอันนี้แล้วแต่นานาจิตตังความคิดคนนะครับผมมาแชร์ความคิดผมนะครับผมว่า 11 เนี่ยนะครับถ้าเกิดคุณอยากได้คุณรู้สึกว่าเอ้ยเราเล็งมานานแล้วเนี่ยแต่ว่า 12 กำลังจะออกแล้วเนี่ยรอดีไหมนะครับ คุณไม่ต้องรอหรอกครับคุณซื้อไปเลยครับถ้าเกิดว่าคุณจำเป็นที่ต้องใช้ตอนนั้น นะแต่ถ้าเกิดว่าคุณมีโทรศัพท์ที่ดีอยู่แล้วแล้วก็ไม่รู้สึกตะขิดตะขวงใจอะไรเงี้ยนะครับก็อาจจะรอ 12 ดีกว่าเพราะว่า 12 เนี่ยนะครับ เลขสเปคหรือว่าโมเดลอะไรต่างๆนานาเนี่ยมันยังไม่ได้ออกมาเลยนะครับแล้วเราไม่รู้ว่ามันออกมาแล้วมัน remodel ใหม่เนี่ยไปใช้งานจริงๆเนี่ยมันจะดีหรือเปล่า นะครับเพราะว่าการใช้งานโทรศัพท์เนี่ยนะครับมันดูแค่เลขสเปคไม่ได้นะครับผมมันไม่ได้เหมือนคอมพิวเตอร์ไม่ได้เหมือนอะไรนะเลขสเปคโม้เยอะขนาดไหนเนี่ยสุดท้ายก็ต้องไปวัดกันที่ user experience อยู่ดีนะครับก็คือการใช้งานเนี่ยนะครับมันดีหรือไม่ดี นะครับเลขสเปคอวยขนาดไหนเนี่ยนะครับการใช้งานถ้าเกิดว่ามันใช้ได้ไม่ตามที่เลขสเปคมันออกมาเนี่ยนะครับมันก็เจ๊งนะครับอย่าง iPhone SE เนี่ยนะครับเห็นไหมมันไม่ได้ขายดีเลยนะครับตอนที่ออกมาใหม่ๆเนี่ยโหติดเทรนด์ทวิตเตอร์นะครับว่าโอ้ย iPhone SE ดีอย่างนั้นดีอย่างนี้พอใช้งานจริงๆแล้วเนี่ยนะครับในยุคปี 2020 แล้วเนี่ยนะโทรศัพท์แบบนั้นเนี่ยนะครับถ้าจะเอามาใช้เครื่อง main หลักจริงๆแล้วเนี่ยนะครับว่ามันใช้ไม่ได้แล้วณปัจจุบันสิ่งที่โทรศัพท์สมาร์ทโฟนควรจะมีนะครับก็คือหน้าจอที่ใหญ่นะครับอันนี้คือเป็น main หลักเลยหรือถ้าเกิดว่าจะต้องการหน้าจอเล็กที่พกพาง่ายเนี่ยมันก็ต้องอย่างน้อย5นิ้วอ่ะ5นิ้วเนี่ยกำลังดีเลยนะครับอันนี้คือผมพูดถึงในเรื่องของหน้าจอโทรศัพท์นะครับไม่ใช่เรื่องอื่นนะครับผมแล้วแบบ 4.7 นิ้วมันออกมาเนี่ยนะครับโอเคแล้วมันอาจจะมีคนใช้แบบนั้นแต่ว่ามันส่วนน้อยมากๆนะครับณปัจจุบันเนี่ยคนใช้หน้าจอใหญ่ทั้งนั้น5นิ้วขึ้นไป 6.7 นิ้ว 6.3 นิ้วอะไรก็ว่าไป นะครับเอาจริงทุกวันนี้เนี่ยนะครับเวลาผมไปข้างนอกนะครับแล้วเวลาสังเกตคนใช้โทรศัพท์เนี่ย ถ้าเกิดว่าในฝั่ง iPhone นะมีแต่คนใช้ตัว Plus ตัว Pro Pro Max หมดเลยนะครับก็คือแบบถ้าเป็นซีรีส์ Plus เนี่ยก็คือ7 Plus 8 Plus เนี่ยนะครับคนใช้หน้าจอตัว Plus หมดเลยถ้าเป็นรุ่น 10 กับ 11 เนี่ยคนก็ใช้ XS Max ใช้ 11 Pro Max หรือว่า 11 กันที่มันเป็นหน้าจอใหญ่ๆแล้วนะครับน้อยคนมากๆนะครับที่จะใช้หน้าจอ 4.7 นิ้วอยู่ นะครับเห็นไหมคือเลขสเปคออกมาเนี่ยนะครับมันไม่ได้การันตีว่าเฮ้ยเราไปใช้งานแล้วมันจะตอบโจทย์ของเรานึกออกปะนะครับแล้วแต่ละคนเนี่ยผมบอกไปแล้วนะครับแต่ละคนมีโทรศัพท์ในอุดมคติไม่เหมือนกัน นะครับผมดังนั้นเนี่ยการที่คุณมาทำคลิปบอกว่าให้รอ 12 ดีกว่าอย่างนั้นอย่างนี้ผมว่า มันไม่ถูกต้อง นะครับคือใครจะใช้อะไรปล่อยเขาใช้ไปครับ นะแต่ถ้าเกิดใครจะรอก็รอนะครับผมแต่ผมคิดว่าถ้าเกิดคุณอยากได้อะอยากได้ 11 มากอะแต่กลัวหลังหักอะคุณซื้อ 11 ไปก่อนเถอะครับเชื่อผมนะคุณใช้ 11 ใช้ให้มันเต็มที่ใช้ให้มันเต็มอิ่มเพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณมารอ 12 ใช่ไหมแล้ว 12 ออกมาราคาสูงนั่นนี่ปาปาจิตังคุณแบบตอนนี้คุณมีเงินแต่ว่าพอ 12 ออกคุณอาจจะไม่มีเงินแล้วก็ได้ในอนาคตมันไม่รู้ครับมันไม่แน่นอนเห็นไหมโควิดเราก็ไม่เคยคิดว่ามันจะเกิดขึ้นนึกออกปะนะครับดังนั้นเนี่ยนะครับถ้าเกิดคุณว่าคุณมีกำลังทรัพย์แล้วแล้วคุณต้องการที่จะใช้มันตอนนี้แล้ว ซื้อไปเถอะครับไม่ต้องกลัวหลังหักครับณปัจจุบันเนี่ยโทรศัพท์เนี่ยนะครับ iPhone 11 11 Pro 11 Pro Max เนี่ยผมว่ามันเพียงพอต่อการใช้งานณปัจจุบันมากๆนะครับ11 เนี่ยอาจจะขัดใจผมในเรื่องของ fast charge ที่มันไม่ให้มาแต่ว่าก็มี ZMI ราคา600กว่าบาทที่สามารถซื้อมาทดแทนกันได้ 11 Pro 11 Pro Max นะครับ user ธรรมดาเนี่ยมันแบบเพียงพอมากๆนะครับพูดเลยว่าพอมากๆนะครับคือใครจะติว่าแบบเฮ้ยแบบกล้องมันอย่างนั้นอย่างนี้เอาจริงไปถ่ายรูปจริงๆเนี่ย นะครับ มันเพียงพอแล้วนะครับคุณไม่ใช่ช่างภาพ คุณไม่ใช่แบบว่าสายวิดีโอหรือสายที่แบบใช้งานจริงจังอ่ะคือถ้าใช้งานจริงจังโทรศัพท์กล้าพูดได้เลยโทรศัพท์ทุกรุ่นมันไม่สามารถใช้งานจริงจังได้ครับ มันอาจจะไปใช้ถ่าย vlog ได้ใช้อะไรได้ แต่สุดท้ายแล้วถ้าเกิดคุณจริงจัง คุณก็ต้องไปใช้กล้องใหญ่อยู่ดี ถูกไหม ดังนั้นเนี่ยนะครับผมซื้อไปเถอะครับ คุณต้องการที่จะใช้มันก็ซื้อมันไปครับ หรือแบบถ้าอยากเจ็บน้อยหน่อยก็ซื้อ SE มาใช้งานอะไรเงี้ยก็ได้นะครับผมแล้วแต่ความคิดคนแล้วกันนะครับ วันนี้ผมก็มาพูดถึงว่าเราจำเป็นที่ต้องรอ 12 ไหม ถ้าเกิดใครรอได้ ใครที่ใช้ซีรีส์ 10 ซีรีส์ 11 อยู่แล้วเนี่ยนะครับ รอก็รอไป เพราะว่าส่วนตัวผมแล้ว ผมก็รอเหมือนกัน แต่ไม่ได้แปลว่าผมจะซื้อนะ ต้องดูก่อนว่าราคาดีไหมนะครับ ฟีเจอร์ที่เพิ่มขึ้นมามีอะไรบ้างนะครับ เพราะว่าหลายๆคนเนี่ยนะครับอาจจะชอบรูปทรงของ iPhone 5s ใช่ไหมที่มันเป็นเหลี่ยมๆนะครับ แต่ว่าส่วนตัวผมแล้วผมชอบแบบ 11 Pro Max นะครับมากกว่านะ อันนี้ก็ต้องรอดูต่อไป แล้วก็เห็นมีข่าวแว่วๆว่าติ่งยังคงอยู่นะครับ แล้วก็พอร์ตยังเป็น Lightning อยู่ อันนี้ผมก็ต้องรอดู เพราะว่าถ้าเกิดว่ายังมีติ่งอยู่ ถ้าเกิดว่าพอร์ตยังเป็น Lightning อยู่ ผมไม่เปลี่ยนแน่นอนนะครับ เพราะว่าเท่าที่ใช้งานตอนนี้ก็ใช้แบบแทบจะแบบไม่หมดแล้วอะนึกออกไหมคือมันแบบมันเหลือๆแล้วอะนะครับผมก็อันนี้แล้วแต่คนละกันนะครับผมก็มาวิจารณ์ตามความคิดของผมนะครับผมใครมีความคิดเห็นอะไรยังไงก็คอมเมนต์ไว้ใต้วิดีโอได้นะครับผมก็หากผมพูดอะไรผิดพลาดในคลิปนี้ไปหรือพาดพิงใครไปก็ขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับผมก็ รู้สึกแบบหัวร้อนนิดๆนะครับว่า คือ มันเหมือนกับว่ามันเหมือนมันดักคนที่แบบเพิ่งซื้อ 11 ไป 11 Pro 11 Pro Max ไปแล้วแบบบอกว่า11อ่ะมันไม่ดีมันตกกระป๋องมันอย่างนั้นมันอย่างนี้นะครับคือมันของมันออกใหม่ทุกปีทุกปีอยู่แล้วอ่ะโทรศัพท์อ่ะมันออกทุกปีอยู่แล้วอ่ะนะครับการที่เราใช้โทรศัพท์เก่ามันไม่ได้แปลว่าแบบเราไม่มีเงินเราจนเราอะไรเงี้ยนะครับผมอย่าไปคิดอย่างนั้นนะครับอะไรที่มันดีต่อตัวเราที่สุดนะครับก็ใช้มันไปไม่ต้องเปลี่ยนตามกระแสนะครับผมอันนี้ก็ฝากไว้ให้คิดด้วยแล้วกันนะครับก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมด้วยนะครับผมเสียงอาจจะแปลกๆหน่อยนะครับเพราะว่าใช้ไมค์หัวกล้องนะครับจาก G7X นะครับผมก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมด้วยนะหากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดการติดตามคลิปใหม่ทางผมด้วยนะเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ